สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมนำเสนอรายการนะครับ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับทรัมป์ประกาศความต้องการยึดกาซากับสารพัดอุปสรรคที่รออยู่ เที่ยวบินขนส่งคนอินเดียผิดกฎหมายจากสหรัฐไปถึงรัฐปัญจาบแล้ว และทรัมป์เซ็นคำสั่งห้ามนักกีฬาข้ามเพศแข่งขันกับผู้หญิง และเสียชีวิตแล้ว 11 รายเหตุกราดยิงร้ายแรงที่สุดในสวีเดน ส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ นักวิเคราะห์ชี้โครงการ ไอรอนโดม ของสหรัฐอาจกระตุ้นการพัฒนาและสะสมอาวุธ ส่งท้ายกันวันนี้โหมโรงซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 59 นะครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนดูเกมใหญ่นี้มีอะไรบ้าง ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ เมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพบกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเรื่องที่ทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐ จะยึดครองกาซาวันนี้เรามีข้อมูลที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้มา
ใช่ครับ เพราะว่าข้อเสนอของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจากสงคราม ย้ายออกมาจากฉนวนกาซาและสหรัฐเข้าไปพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวนั้นกำลังเผชิญกับอุปสรรคมากมายที่รออยู่ข้างหน้านะครับ ชาวปาเลสไตน์และชาติอื่นๆ มองแผนการดังกล่าวของทรัมป์ว่าเป็นการกวาดล้างทางชาติพันธุ์ในความพยายามที่จะขับชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านของพวกเขาหลังจากสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสดำเนินมาถึง 15 เดือน และได้สร้างความเสียหายให้กับฉนวนกาซาจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ข้อเสนอของทรัมป์ยังถูกมองว่าเป็นความพยายามยุติการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ที่ได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศอีกด้วย ชาติอาหรับรวมทั้งอียิปต์และจอร์แดนซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐและเป็นมิตรกับอิสราเอลได้ประณามแผนการที่ว่านี้และปฏิเสธคำแนะนำของทรัมป์ที่ให้รับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เข้าไปในประเทศ ด้านซาอุดิอาระเบียออกแถลงการณ์ในช่วงข้ามคืนวันพุธปฏิเสธแนวคิดการส่งตัวชาวปาเลสไตน์ไปยังประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางและยังยืนกรานที่จะไม่ปรับปรุงความสัมพันธ์กับอิสราเอลหากปราศจากการ ก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีดินแดนฉนวนกาซาอยู่ในนั้นด้วย ข้อเสนอของทรัมป์ในค่ำวันอังคารยังเป็นความเสี่ยงในการทำลายข้อตกลงหยุดยิงกาซาและการเดินหน้าปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ซึ่งเป็นการโจมตีที่จุดชนวนสงครามกาซาซึ่งทรัมป์อ้างว่าเป็นผู้ผลักดันข้อตกลงนี้ด้วยนะครับ ชาวปาเลสไตน์มองฉนวนกาซาว่าเป็นส่วนของบ้านเกิดและปรารถนาที่จะมีรัฐอิสระในกาซาเวสต์แบงก์และทางออกของเยรูซาเล็มดินแดนที่อิสราเอลเข้ายึดครองในช่วงสงครามตะวันออกกลางเมื่อปี 1967 ริยาด มันซัวร์ทูตปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติแนะว่าหากเป้าหมายของทรัมป์คือการส่งชาวปาเลสไตน์ไปยังสิ่งที่บอกว่าเป็นสถานที่ดีและทำให้มีความสุข พวกเขาควรได้รับกลับไปยังบ้านเกิดของบรรพบุรุษในอิสราเอลครับ ทั้งกลุ่มฮามาสและหน่วยงานบริหารราชการ Palestinian Authority ที่นำโดยประธานาธิบดีมาห์มุด อับบาสได้ออกมาประณามข้อเสนอดังกล่าวของทรัมป์ อียิปต์และจอร์แดนซึ่งสร้างสันติกับอิสราเอลมาหลายทศวรรษได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอให้ย้ายถิ่นฐานชาวปาเลสไตน์มาภายในพื้นที่ชายแดนของตนเพราะทั้งสองชาติกังวลเช่นกันว่าอิสราเอลจะไม่ยอมให้ชาวปาเลสไตน์กลับคืนถิ่นฐานได้อีกต่อไปและกังวลว่าคลื่นผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จะทำให้เกิดความสั่นคลอนในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่ง ด้านทรัมป์แนะว่าประเทศร่ำรวยในตะวันออกกลางควรเป็นฝ่ายจ่ายค่าย้ายถิ่นฐานของชาวปาเลสไตน์แต่นั่นเป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ครับซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ออกมาปฏิเสธแผนการย้ายถิ่นของชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียที่ปัดตกแผนดังกล่าวแทบทันทีเพราะในแถลงการเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนจากมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานระบุว่าซาอุดิอาระเบียจะไม่ปรับปรุงความสัมพันธ์กับอิสราเอลหากปราศจากการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวงทรัมป์ดูเหมือนจะใช้มาตรการด้านภาษีการลงโทษทางเศรษฐกิจและการตัดความช่วยเหลือเป็นแรงกดดันพันธมิตรและคู่ศัตรูและพร้อมจะใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจกับประเทศอย่างอียิปต์และจอร์แดนที่พึ่งพาความช่วยเหลือของสหรัฐมานานครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลกล่าวระหว่างการแถลงข่าวกับทรัมป์และยอมรับว่าประหลาดใจกับข้อเสนอของผู้นำสหรัฐแต่ก็มองว่าเป็นความคิดที่นอกกรอบ มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่ว่าข้อเสนอของทรัมป์เป็นการเปิดเกมให้เริ่มการเจรจาต่อรองที่มุ่งเป้าบรรลุข้อตกลงใหญ่ในตะวันออกกลางในท้ายที่สุดของผู้นำสหรัฐครับ ทั้งนี้จะเริ่มได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นหลังจากทรัมป์พบหารือกับกษัตริย์จอร์แดนที่ทำเนียบขาวในสัปดาห์หน้าครับคุณทรงพจน์
ครับก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการขนส่งผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายกลับประเทศของตนเองนะครับ โดยในวันพุธนะครับเที่ยวบินของกองทัพสหรัฐที่ขนส่งชาวอินเดียผู้ถูกกล่าวหาว่า เข้าอเมริกาอย่างผิดกฎหมายจำนวนกว่า 100 คน ก็เดินทางถึงรัฐปัญจาบของอินเดียแล้วนะครับ ถือเป็นเที่ยวบินแรกที่เดินทางไปอินเดียภายใต้นโยบาย ปราบปรามคนเข้าเมืองผิดกฎหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เครื่องบินทหารของกองทัพสหรัฐลงจอดที่สนามบินในรัฐปัญจาบท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด พร้อมชาวอินเดีย 104 คนที่ถูกเนรเทศจากอเมริกา โดยพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีจากรัฐบาลอินเดียที่ยืนยันว่าพร้อมรับผู้อพยพผิดกฎหมายเหล่านี้กลับบ้าน หากพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาเป็นพลเมืองอินเดียจริง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหลังสนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีบอกว่าผู้นำอินเดียรับรองกับตนว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยการรับชาวอินเดียเหล่านั้นกลับประเทศ ประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีโมดีมีกำหนดหารือกันในสัปดาห์หน้านะครับ โดยคาดว่าประเด็นเรื่องผู้อพยพจะเป็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งด้วย มาโนโจชี นักวิชาการที่ Observer Research Foundation ในกรุงนิวเดลี ชี้ว่าธุรกิจลักลอบส่งผู้อพยพไปยังสหรัฐนั้นเป็นธุรกิจใหญ่ในอินเดีย แต่รัฐบาลอินเดียไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และต้องการให้สหรัฐยังคงรับประกันว่าจะรับผู้อพยพอย่างถูกกฎหมายเข้าอเมริกาต่อไปนะครับ ผ่านวีซ่าการทำงาน H1B หรือวีซ่าสำหรับนักศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายยังคงทำงานร่วมกันอยู่ จำนวนคนเข้าเมืองผิดกฎหมายจากอินเดียในสหรัฐนั้นเพิ่มมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ถือเป็นประเทศในเอเชียที่มีผู้อพยพผิดกฎหมายในอเมริกามากที่สุด อ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานศุลกากรและการปกป้องชายแดนของสหรัฐ อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวยังคงต่ำมากเมื่อเทียบกับผู้อพยพจากภูมิภาคอื่น โดยคิดเป็น 3% ของคนเข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งหมดในสหรัฐนะครับ สหรัฐระบุว่ามีชาวอินเดียที่ต้องถูกส่งตัวกลับประเทศราว 18,000 คน อ้างอิงจากรายงานของบลูมเบิร์ก โดยระหว่างปี 2023 ถึง 2024 มีชาวอินเดียมากกว่า 1,000 คนนะครับ ที่ถูกทางการสหรัฐส่งตัวกลับประเทศ แต่ครั้งนี้ต้องถือเป็นครั้งแรกที่มีการใช้เครื่องบินของกองทัพสหรัฐนะครับ คุณนพรัตน์
ครับ มาติดตามสถานการณ์ข่าวในยุโรปกันบ้างครับ เหตุกราดยิงครั้งร้ายแรงที่สุดของสวีเดน ที่โรงเรียนศูนย์ศึกษาผู้ใหญ่แห่งหนึ่งทางตะวันตกของกรุงสต็อกโฮล์มส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 คนรวมทั้งมือปืนด้วยครับ ตำรวจสวีเดนเข้าล้อมโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ริสเบอร์สกาในเมืองโอเรโบรหลังเกิดเหตุยิงกันภายในศูนย์ดังกล่าวเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 11 คน รวมถึงตัวผู้ต้องหา และมีผู้บาดเจ็บสาหัส 5 คนที่กำลังเข้ารับการผ่าตัด ตามการเปิดเผยของตำรวจเมืองโอเรโบรครับ ตำรวจเปิดเผยด้วยว่าผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทุกคนนั้นอายุเกิน 18 ปี และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการระบุสาเหตุจูงใจของการยิงกราดครั้งนี้ครับ ศูนย์ศึกษาผู้ใหญ่ดังกล่าวอยู่ห่างจากกรุงสต็อกโฮล์มราว 200 กิโลเมตร มีชั้นเรียนระดับประถมและมัธยมศึกษาสำหรับผู้ที่อายุเกิน 20 ปี รวมทั้งชั้นเรียนภาษาสวีดิชสำหรับผู้อพยพเข้าเมือง ตลอดจนโครงการฝึกฝนให้แก่ผู้ทุพพลภาพทางสติปัญญาด้วย กษัตริย์คาร์ลที่ 16 กุสตาฟแห่งสวีเดน และพระราชินีซิลเวียเสด็จเยือนเมืองโอเรโบรในวันพุธ และทรงร่วมพิธีไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกับนายกรัฐมนตรีอูฟ คริสเตอร์ชอน รวมทั้งทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ลดธงครึ่งเสาที่พระราชวังหลวงและอาคารรัฐบาลต่างๆด้วย ประชาชนจำนวนมากได้เข้าร่วมชุมนุมที่โรงเรียนที่เกิดเหตุ รวมทั้งวางดอกไม้และจุดเทียนไว้อาลัยแก่เหยื่อของเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ เหตุยิงกราดครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันอังคารหลังจากนักเรียนส่วนใหญ่ต่างกลับบ้านแล้ว โดยมือปืนเริ่มยิงกราดขณะที่ผู้คนจำนวนมากต่างวิ่งหาที่หลบภัยในพื้นที่รอบโรงเรียน เจ้าหน้าที่พบศพผู้ที่คาดว่าเป็นมือปืนเมื่อพวกเขาไปถึง แต่ยังไม่ระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด และยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอื่น ซึ่งรวมถึงชื่อของผู้ต้องหา และไม่ระบุว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่นั่นหรือไม่ เพียงแต่ยืนยันว่ามือปืนก่อเหตุคนเดียว และยังไม่มีหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายครับคุณทรงพจน์
ครับไปกันต่อที่ฟิลิปปินส์นะครับสภาผู้แทนราษฎรฟิลิปปินส์ลงมติถอดถอนรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตเต้บุตรสาวของอดีตประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้ ออกจากตำแหน่งนะครับจากปมทุจริตซึ่งปูทางสู่การพิจารณาของวุฒิสภาต่อไป โดยสภาผู้แทนของฟิลิปปินส์มีมติสนับสนุน 215 เสียงจาก 306 เสียงในสภาให้ถอดถอนรองประธานาธิบดีผู้นี้นะครับจากข้อกล่าวหาเรื่องการใช้งบประมาณรัฐขณะดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความมั่งคั่งที่ไม่สามารถให้ข้อมูลชี้แจงได้และข่มขู่เอาชีวิตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ สตรีหมายเลขหนึ่งและประธานสภาผู้แทนราษฎรของฟิลิปปินส์ซึ่งทางรองประธานาธิบดีดูเตเต้ก็ออกมาปฏิเสธโดยตลอดนะครับว่าไม่ได้กระทำความผิดใดๆตามที่ถูกกล่าวหา เอกสาร คำร้องความยาว 33 หน้าได้ถูกส่งต่อให้วุฒิสภาฟิลิปปินส์พิจารณาในขั้นต่อไปนะครับโดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับมูลเหตุของการกระทำความผิดการทุจริตติดสินบนและอาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆรวมทั้งการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนซึ่งทางตัวแทนของรองประธานาธิบดีดูเตเต้ก็ไม่ได้ตอบกลับการขอความเห็นของรอยเตอร์ในช่วงที่รายงานข่าวนี้นะครับวุฒิสมาชิก 23 คนของฟิลิปปินส์จะทำหน้าที่ไต่สวนคดีถอดถอนซึ่งก็อาจทำให้รองประธานาธิบดีหญิงผู้นี้ถูกถอดจากตำแหน่งและถูกตัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตนะครับซึ่งก็จะถือเป็นการทำลายอนาคตในการก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของเธอเองด้วย ทั้งนี้ซาร่าดูเตรเต้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนที่2ในประวัติศาสตร์การเมืองฟิลิปปินส์ที่ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง ตามหลังอดีตประธานาธิบดีโจเซฟ เอสตราดาที่ถูกถอดถอนเมื่อปี 2000 ความเคลื่อนไหวนี้เป็นความปราชัยสำคัญนะครับของตระกูลการเมืองดูเตรเต้ที่ทรงอิทธิพล หลังจากได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในยุคของอดีตประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้นั่นเอง ทางด้านเปาโลดูเตเต้นะครับผู้แทนจากเมืองดาวาวซึ่งเป็นพี่ชายของซาร่าเรียกการถอดถอนน้องสาวว่ามีแรงจูงใจทางการเมือง และเป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยย้อนกลับไปในการเลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อปี 2022 มาโกสจูเนียร์นะครับลงสมัครโดยมีซาร่าดูเตเต้ลงแข่งคู่กันในตำแหน่งรองประธานาธิบดี และทั้งคู่ก็สามารถได้ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะครับ แต่หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มมีปัญหาขัดแย้งกันในหลายเรื่องด้วยกันนะครับนำไปสู่การลาออกของดูเตเต้จากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว จากนั้นเธอก็ได้ออกมาวิจารณ์ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์และภรรยาของเขา โดยกล่าวหาว่าพวกเขาทุจริตไร้ความสามารถและข่มเหงทางการเมืองต่อครอบครัวของเธอ ก่อนที่ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ซาร่าดูเตเต้ก็ได้ว่าจ้าง บอกนะครับ เธอบอกว่าเธอได้ว่าจ้างมือสังหารให้ลอบปลิดชีวิตประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์และภรรยา รวมทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรหากว่าตัวเธอเองนั้นถูกสังหาร ก็ถือเป็นการขู่อย่างเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ และเธอก็ย้ำด้วยว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่ภายใต้กฎหมายฟิลิปปินส์นะครับ การขู่คุกคามอย่างเปิดเผยในลักษณะนี้ถือเป็นความผิดทางอาญาและก็อาจจะต้องโทษปรับและจำคุกนะครับ ทางด้านประธานาธิบดีมาโกสบอกว่าตนไม่สนับสนุนการถอดถอนดูเตเต้จากตำแหน่งแต่ ตนก็ไม่มีอำนาจใดๆ เหนือฝ่ายนิติบัญญัติในเรื่องนี้นะครับ นั่นก็เป็นการเมืองฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งก็เป็นการเมืองที่มีความขัดแย้งกันรุนแรงเหมือนกันนะครับสำหรับ2ตระกูลใหญ่
ครับ ครับ
ที่เป็นตระกูลการเมืองของฟิลิปปินส์ไปอีก เรื่องหนึ่งนะครับ กลับมาที่สหรัฐยังเป็นเรื่องที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ลงนามในคำสั่งมากมาย มีแผนงานต่างๆมากมาย โดยในช่วงเวลาเพียง2สัปดาห์ก็เซ็นคำสั่งไปหลายฉบับเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ามีทั้งประโยชน์และความเสี่ยงที่อาจจะตามมาด้วย คุณนพรัตน์นะครับมีรายละเอียดเรื่องนี้จากคริสตี้ลีผู้สื่อข่าว VOA มาเสนอเชิญครับ
ครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับหน่วยงานที่ชื่อ Missile Defense Agency ของรัฐบาลสหรัฐขอให้ธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศช่วยกันจัดหาเทคโนโลยีและระบบต่างๆที่มีอยู่มาสร้างระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธในชื่อ Iron Dome สำหรับอเมริกาหรือว่า Iron Dome for America โดยกำหนดเส้นตายไว้ที่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คำขอดังกล่าวนี่เกิดขึ้นหลังจากทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อวันที่ 27 มกราคม ที่สั่งการให้เดินหน้าโครงการดังกล่าว โดยมีเนื้อหาว่าอเมริกาจะจัดหาระบบป้องกันร่วมกันเพื่อพลเรือนของเราและของประเทศด้วยการเคลื่อนกำลังและจัดตั้งระบบโล่ป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ แถลงการของหน่วยงาน Missile Defense Agency ระบุว่าระบบ Iron Dome เวอร์ชันของอเมริกานะครับจะทำหน้าที่ป้องกันสิ่งที่บอกเป็นขีปนาวุธแบบร่อนล้ำยุคขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียงและขีปนาวุธแบบทิ้งตัวรวมทั้งการโจมตีทางอากาศจากศัตรูที่มีความสามารถในการรบเท่าเทียมกันและใกล้เคียงกันและทั้งศัตรูที่เป็นภัยคุกคามด้วยและบอกว่าระบบดังกล่าวนะจะช่วยให้มั่นใจว่าสหรัฐมีความสามารถในการทำการโจมตีโต้กลับด้วยนิวเคลียร์ได้ด้วยนะครับทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็สั่งให้พีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมจัดทำแผนงานสร้างระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธให้เสร็จสิ้นภายใน60วันนะครับคุณทรงพจน์
ครับ นั่นก็เป็น รายงานจากทางฝั่งรัฐบาลแต่ว่าถ้าทางนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองเป้าหมายของโครงการนี้ว่าอย่างไรคุณนภัส
ครับ ครับมีหลายคนให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นโรเบิร์ต พีเตอร์สนักวิจัยของโครงการ Nuclear Deterrence and Missile Defense ของมูลนิธิ Heritage Foundation ก็บอกกับ VOA ว่า ระบบ Iron Dome for America นะจะช่วยกำจัดประเด็นการที่มีผู้พยายามใช้อาวุธนิวเคลียร์บีบบังคับสหรัฐ หรือที่เรียกว่า Nuclear Coercion นะครับนอกเหนือไปจากการช่วยป้องกันการถูกโจมตีจริงๆด้วย แล้วก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าการที่สหรัฐจะสร้างระบบป้องกันตัวเองนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้จริง แล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆแล้วไม่มีเหตุผลใดๆที่ว่าทำไมสหรัฐถึงไม่ควรเดินหน้าแผนนี้ โดยเฉพาะเมื่อเห็นกันอยู่ว่าบรรดาเผด็จการในเกาหลีเหนือจีนและรัสเซียต่างก็ใช้ความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ออกมาบีบบังคับสหรัฐกันอยู่เสมอนะครับ ตัวอย่างเรื่องนี้ก็เช่นกรณีที่ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์มาหลายครั้งในตลอดเวลาที่ทำสงครามกับยูเครนที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อต้นปี 2022 นะครับ และเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปูตินก็เพิ่งสั่งทบทวนเกณฑ์สำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใหม่นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเปิดทางให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐในการโจมตีลึกเข้ามาในเป้าหมายในอาณาเขตของรัสเซียได้ หลังการปรับเปลี่ยนกฎที่ว่านะครับเนื้อความก็คือระบุว่ารัสเซียมีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อโต้ตอบการโจมตีด้วยอาวุธสามัญธรรมดาก็ได้ ซึ่งต่างจากก่อนหน้านี้ที่รัสเซียสงวนสิทธิ์จะใช้อาวุธดังกล่าวก็ต่อเมื่อถูกโจมตีในระดับที่มองว่าเป็นภัยต่อชาติเท่านั้นครับ ส่วนแพทริเซีย บาซิชิกนักวิจัยโครงการ Missile Defense Project ของ Center for Strategic and International Studies ก็บอกว่าหากมีการดำเนินการตามแผนงานนี้จริง Iron Dome for America ก็น่าจะสามารถยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศของสหรัฐได้จริง และจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังกระบวนการวางยุทธศาสตร์ของคู่อริสหรัฐได้ด้วยครับ
นั่นก็ดูจะเป็นเสียงสนับสนุนนะครับ แต่แน่นอนก็ต้องมีฝ่ายที่พูดถึงความเสี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Hans คริสเตนเซนผู้อำนวยการโครงการ Nuclear Information Project ของ Federation of American Scientists หรือ FAS กล่าวว่าความคิดริเริ่ม Iron Dome ของทรัมป์ในระดับหนึ่งนั้นสะท้อนเห็นถึงความกังวลเกี่ยวกับปัญหาอาวุธนิวเคลียร์แต่ก็บอกว่าระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธของสหรัฐที่แข็งแกร่งขึ้นก็น่าจะทำให้เกิดการบรรลุข้อตกลงด้านนิวเคลียร์กับรัสเซียกับจีนนั้นเกิดขึ้นได้ยากไปอีกเพราะว่า2ประเทศนี้ก็กังวลว่าถ้าระบบป้องกันขีปนาวุธมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็นภัยต่อระบบโต้ตอบนิวเคลียร์ของตนมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
และคริสเตนเซนก็บอกด้วยว่าทาง FAS เนี่ยยังไงก็ยินดีที่ทรัมป์กล่าวบนเวทีการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 23 มกราคมนะครับว่าต้องการจะหารือประเด็นการลดอาวุธนิวเคลียร์กับรัสเซียพร้อมพูดว่าจีนควรมาร่วมด้วยแต่ว่า Daryl Kimball ผู้อำนวยการของสมาคม Arms Control Association บอกกับ VOA ว่าการจะมีระบบป้องกันดังกล่าวใช้งานในเร็วๆนี้นั้นคงเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าผู้ที่รับรู้โดยเฉพาะผู้คู่อริต่างๆเนี่ยก็น่าจะระดมเล่นงานระบบป้องกันการโจมตีขีปนาวุธที่ว่าอย่างหนักทันทีแต่ว่าสมาคมนี้ก็ รู้สึกดีที่ทรัมป์เนี่ยสนใจที่จะเข้าร่วมโต๊ะเจรจากับรัสเซียกับจีนเพื่อลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าหากเกิดการเดินหน้าพัฒนาโครงการดังกล่าวก็จะนำไปสู่การกันแข่งพัฒนาแล้วก็สะสมอาวุธใน3ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีใครเป็นผู้ชนะได้เลยมีข้อมูลเสริมนะครับว่าข้อมูลจาก
ครับ
FAS บอกว่าสหรัฐตอนนี้มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ราว 5,044 ลูกรัสเซียมีอยู่กว่า 5,500 ลูกแต่จีนมีอยู่ประมาณ 500 ลูกถึงกระนั้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเพนตากอนออกรายงานประจำปีที่ประเมินความสามารถทางทหารของจีนแล้วบอกว่า ภายในปี 2030 นะฮะจีนน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้งานถึงกว่า 1,000 ลูกก็คือเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวภายในเวลาไม่ถึง 10 ปีข้างหน้าก็เป็นสิ่งที่ต้องเอามาพิจารณากันต่อไปนะครับ
ครับ ก็ต้องมีทั้งฝ่ายที่จับตามองด้วยความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็มีฝ่ายที่จับตามองด้วยความกังวลเช่นกัน
ครับ
คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ ติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ voathai.com และทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของเรานะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันได้ครับ กลับมาที่เรื่องของคำสั่งของทรัมป์อีกนะครับวันนี้ก็มีการเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการห้ามนักกีฬาข้ามเพศลงแข่งขันในกีฬาของผู้หญิงนะครับคำสั่งที่มีชื่อว่าห้ามผู้ชายแข่งในกีฬาผู้หญิง กำหนดให้หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลสหรัฐรวมทั้งกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงยุติธรรมปฏิบัติตามมุมมองของรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์ที่ระบุให้เพศสภาพนั้นหมายถึงเพศตามกำเนิดเท่านั้นนะครับทรัมป์กล่าวในพิธีลงนามที่ห้องทำงานในทำเนียบขาวว่าด้วยคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับนี้สงครามเกี่ยวกับกีฬาผู้หญิงนั้นจะจบลงแล้วโดยคำสั่งนี้ออกมาในวัน National Girls and Women in Sports Day ด้วยนะครับ โฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์เลวิตแถลงว่าคำสั่งนี้ยึดตามสัญญาที่ระบุไว้ในหัวข้อที่ 9 ว่าด้วยเพศสภาพของประชาชนซึ่งต้องปฏิบัติตามทันทีและมีมาตรการบังคับต่อโรงเรียนและสมาคมกีฬาต่างๆในสหรัฐที่ปฏิเสธกีฬาที่ให้ผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้และการมีห้องแต่งตัวสำหรับนักกีฬาหญิงเท่านั้นนะครับโดยระหว่างการหาเสียงทรัมป์สัญญาว่าจะไม่ให้ผู้ชายลงแข่งในกีฬาผู้หญิงรวมทั้งรับปากว่าจะกำจัดความบ้าคลั่งของกลุ่มข้ามเพศ ผลสำรวจความเห็นประชาชนของสำนักข่าว AP ชี้นะครับว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ลงคะแนนเลือกตั้งมองว่ารัฐบาลและสังคมให้การสนับสนุนสิทธิ์ของบุคคลข้ามเพศมากเกินไป คำสั่งนี้ถือเป็นกรณีล่าสุดนะครับที่รัฐบาลทรัมป์พยายามจำกัดสิทธิของกลุ่มคนข้ามเพศ โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งระบุให้มีเพียงเพศหญิงและเพศชายในเอกสารทางการต่างๆ รวมทั้งเปิดประตูสำหรับการห้ามกลุ่มคนข้ามเพศรับราชการในกองทัพ ยุติการประกันสุขภาพและให้เงินอุดหนุนสำหรับการรักษาบุคคลข้ามเพศอายุต่ำกว่า 19 ปี และจำกัดแนวทางของแบบเรียนเพศศึกษาในโรงเรียนต่างๆ บุคคลข้ามเพศจำนวนมากรวมทั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งนะครับต่างยื่นฟ้องนโยบายเหล่านี้ของรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์แล้วนะครับ ไปดูดัชนีหุ้นในสหรัฐกันบ้างนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
วันนี้นะครับต้องบอกว่าเขียวกันยกแผงไปเลยนะครับโดยดาวโจนส์วันนี้เพิ่มขึ้น 317.24 นะครับปิดที่ 44,873 จุด Standard & Poor's เพิ่มขึ้น 23.60 ปิดที่ 6,061 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 38.31 ปิดที่ 19,692 นะครับ ราคาทองคำเพิ่มขึ้น 0.18% นะครับ ปิดที่ 2,881 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อออนซ์ และค่าเงินดอลลาร์วันนี้ 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาท 56 สตางค์ครับ ไปฟังเรื่องราวของซูเปอร์โบว์ที่หลายๆคนเฝ้ารอกันบ้าง
อืม ใช่ครับ เป็นกิจกรรมสำคัญที่หลายคนจับตาดูในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่าการแข่งขันซูเปอร์โบว์ปีนี้ได้คู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อก็คือ Kansas City Chiefs แชมป์ของ AFC และ Philadelphia Eagles แชมป์ของ NFC ก็ถือเป็นการล้างตารอบชิงเมื่อ 2 ปีก่อนด้วยนะครับ Chiefs คือแชมป์เก่า 2 สมัย แล้วก็ตั้งเป้าสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ 3 สมัยติดต่อกัน ขณะที่ Eagles ต้องการแก้มือที่แพ้ Chiefs เมื่อปี 2023 และเดินหน้าคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยที่ 2 ของสโมสร โดยเว็บไซต์พนันถูกกฎหมายในสหรัฐ ให้แต้มต่อชีฟเป็นต่อที่ 1.5 แต้มในเวลานี้นะครับซูเปอร์โบว์ครั้งที่59 นี้นะครับจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นที่สนามซีซ่าซูเปอร์โดมในนครนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาซึ่งสามารถจุผู้ชมได้ 83,000 คน ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดหลังเหตุการณ์โจมตีที่ถนนเบอร์เบิร์นเมื่อวันปีใหม่ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 14 คนครับ ก็คาดกันว่าจะมีผู้ชมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของคนอเมริกันครั้งนี้ราว 210 ล้านคนนะครับทั้งแฟนกีฬาคนชนคนและผู้รอดูการแสดงพักครึ่งเวลาหรือ Halftime Show ซึ่งปีนี้เป็นคิวของเคนดริก ลามานักร้องฮิปฮอปเจ้าของรางวัลแกรมมี่ 17 ครั้ง ส่วนบรรดาแฟนๆของน้องสาว Taylor Swift ก็มีโอกาสเห็นเธอปรากฏตัวที่นิวออร์ลีนส์เพื่อเชียร์แฟนหนุ่ม Travis Kelce ผู้เล่น tight end ของ Chiefs เช่นกันนะครับ มีเกร็ดความรู้ว่าค่าตั๋วชมซูเปอร์โบว์ ครั้งนี้นะครับอยู่ที่ 9,500 ดอลลาร์หรือประมาณ 332,000 บาทนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ TickPick ครับ
ครับ แล้วค่าโฆษณานะครับก็ตอนนี้นะฮะก็
อืม
พุ่งขึ้นไปแล้วนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
อยู่ที่8ล้านดอลลาร์ต่อ30วินาทีนะครับก็คือโฆษณา1ชิ้นเนี่ย
อืม
จ่ายไปเลย8ล้านดอลลาร์แต่ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็ต้องดูนะครับเพราะว่าคาดว่าจะมีผู้ชมทางโทรทัศน์เนี่ยมากกว่า120ล้านคนที่จะได้เห็นโฆษณาเหล่านี้นะครับ
โอ้ครับ ครับ
ก็เป็นโอกาสของแบรนด์สินค้าต่างๆที่จะอวดโฉมให้ ชาวอเมริกันได้เห็นได้จดจำในช่วงเวลาสั้นๆนะครับโดยโซอี้รูเดแมนหัวหน้าฝ่ายคอนเทนต์ของ
อืม
Adweek บอกกับ Reuters ว่าสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับโฆษณาซูเปอร์โบว์คือไม่ได้จบลงที่30วินาทีหรือ60วินาทีบนหน้าจอโทรทัศน์แต่ผู้คนเนี่ยจะพูดถึงโฆษณาชิ้นนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากโลกโซเชียลก็จะพูดถึงโฆษณาตั้งแต่ก่อนเกมทั้งในรูปแบบโปรโมทเรียกน้ำย่อยก่อนว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการกล่าวขวัญไปถึงอีกหลังจากที่จบการแข่งขันไปแล้วนะครับ คือเขาบอกว่าหากคุณเป็นแบรนด์สินค้าใหม่หรือแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและต้องการเปิดตัวสินค้าใหม่นี่คือช่วงเวลาสำคัญนะครับก็แน่นอนก็ทำให้หลายแบรนด์สินค้าเนี่ยทุ่มนะฮะ 8ล้านดอลลาร์ต่อ30วินาทีสำหรับที่จะได้
อืม ครับ
มีช่วงเวลาที่จะได้
อืม
นำเสนอสินค้าของเขาในการแข่งขันซูเปอร์โบว์ครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
และที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
แหมคำสั่งฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ออกมาในเรื่องต่างๆ นี่ถือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความรู้สึกหลากหลายได้ตลอดเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเพศเรื่องข้ามเพศเรื่องเพศสภาพเหล่านี้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ในกลุ่มประเทศหนึ่งก็เป็นวิถีที่จะนำไปสู่การยอมรับความหลากหลายทางเพศ
ครับ
ครับ
แต่ในสหรัฐก็ตอนนี้กลับมาจะต้องให้มีแค่เพียงแค่สองเพศเท่านั้นถูกไหมคะ
ก็เป็นสิ่งที่ทางใช่
ใน เอกสารต่างๆนะฮะ
ทางประธานาธิบดีทรัมป์พยายามทำตามสัญญาหาเสียงไว้กับผู้สนับสนุนซึ่งก็เข้าใจกันว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็เลยจะดูไม่เหมือนกับกระแสโลกที่ผ่านมานะครับ
ก็คือเมื่อก่อนนี้ในยุคที่ผ่านมาในเอกสารเนี่ยเขาจะมีช่องให้กาได้ว่าเป็นเพศชายเพศหญิงหรือว่าไม่
ค่ะ
ไม่ระบุเออครับ
ต้องการไม่ระบุอ่าฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือในเอกสารของทางการนะฮะก็จะต้องระบุเลยว่าชายหรือหญิง
อืม
อืมค่ะ ในทางปฏิบัติไม่แน่ใจประชาชนตอบรับอย่างไร สัญญาณความเคลื่อนไหวอย่างไรมันมีอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
มีกระแสต่อต้านจากกลุ่ม ความหลากหลายทางเพศก็แน่นอนนะฮะก็มีเพราะว่า
ครับ อืม
ค่ะ
มีหลายเรื่องนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องของการระบุเพศสภาพอย่างเดียว
ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่องของนักกีฬาข้ามเพศซึ่งเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องที่ถกเถียงกันมานานแล้วนะครับคุณธีรรัตน์ในอเมริกา
ค่ะ
อืม
เรื่องของมีนักกีฬาที่มีรูปร่างคล้ายผู้ชายไปแข่งในกีฬาผู้หญิงเนี่ย
อืม
ใช
ยุติธรรมหรือ่ไม่ อันนี้ก็ ทางฝั่งอนุรักษ์นิยมนี่ก็เลย ผลักดันกฎหมายนี้ก็คือห้ามนักกีฬาที่เพศสภาพไม่ตรงกัน